ฉันเริ่มจะสงสัยแล้วว่าเมื่อไหร่นายจะรู้สึกถึงพวกเรา
แกเป็นใคร
ฉันมีชื่อว่ารามอนซาลาซา เป็นผู้ครอบครองลำดับที่แปดของสถาปัตยกรรมปราสาทอันงดงามแห่งนี้ แล้วเป็นผู้ที่มีเกียรติที่ได้รับพลังจากท่านลอร์ดแซดเลอร์อีกด้วยล่ะนะ ฉันกำลังรอนายอยู่เลยนะแขกรับเชิญของเรา
ไม่ล่ะขอบใจพวก
แหม่แหม นายนี่ช่างดื้อด้านจริงๆเลยนะ ฉันว่าถ้านายอยากจะอยู่อย่างปลอดภัยฉันขอแนะนำให้นายยอมแพ้แล้วก็กลายมาเป็นพวกเดียวกับเราซะ โอ้คุณสกอตแล้วนายก็ควรเอาเด็กผู้หญิงคนนั้นมาให้เราด้วยเพราะนายไม่สามารถปกป้องเธอได้แล้ว หลังจากนั้นก็ตายไปซะ
ฉันไม่มีวันกลายเป็นพวกเดียวกับมันหรอก ไม่มีวัน
แน่นอนล่ะ เราจะหาทางรักษามัน
ฉันคิดว่านายอยู่มานานพอแล้ว มาดูกันสิว่านายจะรอดจากครั้งนี้ไปได้ไหม
ไม่นะ
<laughs> ไปละ ดีจริงๆที่คุณมาร่วมงานเราได้นะคุณสกอตแคนเนดี
แกอีกแล้วเหรอ
ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วที่หอคอยแห่งนี้ที่มีผู้หญิงคนนั้นมอบพลังอันยิ่งใหญ่ให้แก่เราเธอจะมาร่วมกับเรากลายเป็นพวกเดียวกับเรา
มันไม่ใช่พิธีกรรมแล้วแต่มันเป็นอาชญากรรม
แหมเดี๋ยวนี้มีคำพูดสวยหรูแบบนั้นด้วยเหรออย่าห่วงไปเลยเราได้เตรียมพิธีกรรมพิเศษสำหรับนายเอาไว้แล้วเออเจอ เอออะไรมาที่มือเราเฮ้ยเออเออเออเจ็บเออเจ็บเออเจ็บแม่จ๋าเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะแก
หยุดนะ
จะไปฟ้องแม่ บอกให้ ฝากไว้ก่อน